ค่ะ สองสาม
หนึ่งสองสาม
พรหมลิขิตบันดาล
หนึ่งสองสาม
พรหมลิขิตบันดาลชักพา โดนให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลผมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาไกลกับเธอ
พอแล้ว
ที่พอนี่คืออะไรคะ
ขี้เกียจร้องแล้ว
ครูทาตรีและครูซี คือเนื้อเดิมหายหมดแล้วนะ ขอบคุณนะครับน่ารักทุกคนเลยขอบคุณนะสวัสดีจ้า
คุณลุงอ่ะ
ไม่เอา
เอาหนวดมาแปะตรงนี้ได้ไหม เอาหนวดมาแปะ
เอาปากกาไหมปากกาไหม ปากกาเปล่า
ขอประโยคได้ไหม ขอ ยิ้มหวานนะเราอ่ะขอประโยคนึงได้ไหม
หนึ่งสอง
โบ๊ะมาซะเยอะอย่างเงี้ย
ผัดหน้าขาวนะ
อะไรนะ
ผัดหน้าขาวนะ
ขอใหม่ขอใหม่
ภาษาโบราณเลยสวัสดีครับ
อีกรอบได้ไหม
ฮะ
อีกรอบได้
น้องนู ครูแก้วครูแก้ว
โอ้ยนางเอก ถึงไหนแล้วนะ
ผัดหน้าขาวนะ
ผัดหน้าขาวนะ หิวแล้วจ้ะ แม่มีอะไรให้กินไหม มาถ่ายรูปกันนะ
ค่ะ ตรง backdrop ไหม
ถ่ายตรงไหนดีครับ
วันนี้
backdrop ได้ไหม
พวกเราสวยๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ตรงไหนดี
ถอดแมสได้ไหมอ่ะ
backdrop อะ backdrop อะ
แล้วยืนห่างๆ
ไม่ได้หรอ
อย่าเลยเนาะออกสื่อ
พี่อาร์มงั้นพี่อาร์มใส่แมสแต่หนูถอดได้ไหม
backdrop ไง
เสี่ยงเองใช่ไหม
เสียดายค่าแต่งหน้าเปล่า
อ๋อได้ไม่เป็นไรมั้ง ไหมเดี๋ยวพี่แอมใส่ไว้ถ้าใครอยากถอดแล้วกันเนาะ
พี่อาร์มจะถ่ายแต่ backdrop ตัวเองไหมคะ
อุ้ย
อุ้ย น้ำเสียงไม่ใช่ อุตส่าห์ไปทำหน้ามา
เอาว่าพี่เปิ้ลต้องตัดแว่นครับ นาเดชน์เราไปถ่ายรูปกันเนาะไม่เจอนานเลย
เอาตรงไหน
ตรงไหนดีน้องพลอยใช่น้องพลอย ตอนครั้งก่อนผมดำอยู่เลยจำได้ แซว ไปตรงไหนดีจ๊ะ
backdrop ได้ไหม
พี่อาร์มว่าถ่ายตรงไหนดีอะพี่อาร์มเลือกดิ
เราครบแล้วไหมตอนนี้เราครบแล้วน้องมีหมอคนมาแล้ว ครบน้องงั้นเราถ่ายรวมก่อนถ่ายแว็บ ถ่ายรวมกันก่อนนะครับ มาถ่ายรวมกัน
อ๋ออันนี้ถ่ายหัวโอเค
น้องพลอยน้องพลอยเข้าไปนะ อุ้ยเราให้ทีมงานถ่ายให้ดีกว่าฝากพี่เท่งถ่ายสิข้างหลัง น้องแจ๊คถ่ายให้หน่อย
กล้องถ่ายงง
mini heart I love you ขอบคุณครับ ทำไงดีอ่ะบูมแมลง
เอายังไง
ทำท่า I love you แบบออกมาอย่างนี้แล้วกันเนาะเฮ้เฮ้อย่างนี้เนาะ นับนะ หนึ่งสองสามเย่เย่เย่
ถ่ายไม่หมดค่ะถ่ายไม่หมด
บูมแมลงเหรอ เย่ เหมือนไล่ยุง
เปลี่ยนท่าบ้างได้ เปลี่ยนท่า
บูมแมลงนะครับ
ท่าเดิมเหรอ
ทุกคนขยับกระโดดอะไรก็ได้หมดเลยครับ หนึ่งสองสาม
พี่ต้องได้ขยับเยอะ